Part 2
ครับ part 2ครับเบรก2แดกน้ำกันครับ
สิแตกน้ำ
อันนี้เขาก็ทำการ
ไปสัมผัสแทนแคนตะคิวครับ เป็นไง นะครับแทนแคนตะคิว
ครับผมว่าไง
ในมื้อนี้คุณยอด
สบายดีครับบ่มีหยัง
ไม่ถามว่าสบายครับ
เอาก็สบายถามว่าเป็นยังไงก็สบาย
เสียงเด็กเสียงต่อ เป็นไงครับ
ซื่อๆอยู่
ไม่ถามว่าซื่อครับ ถามว่าเสียงไหนคุณยอดดอก
เมียครับเมีย
ม่วนบ่ถามไหม
ม่วนครับม่วน
มวนแมงผมถามมาเป็นยังไง
อยากเด็กสิง
บอยหาแก
ในห้องอะ
ไปครับ สัมภาษณ์ผู้สาวครับ สาวน่ารักครับผู้สาวเราดอน่ารักครับ
มึงบอก
ไอบ่กล้าไปสัมผัส
ถ้าได้มีเพื่อนใหม่ครับ
อ๋อครับ สบายดีครับ ฝากถึง บักกัน
ฝากถึงผู้ใดบ้างครับเอ้า
ฝากถึง บ่มีไฟฝากถึงครับ
ฝากถึงผู้ใดบ้างครับ
บ่ครับ
บอกฝากถึงเงินนายโป่งเลยเด้อ ว่าอย่าแสดงให้มากเลย
ก็เขาเจ้าก็ฝากมาบอกว่าถ้าเมียเพี้ยนเศร้าเป็นกะลีเขาก็สิใครแน่เนาะครับเนาะ ยังไงก็ อ่ะก็ว่าจะไปนะ ป้าไอ
อายปะ
บ่อาย
กูเขินว่ะ
บ่อาย
บ่ ผู้สาวผมมีอยู่ครับ สาวผมสิเครียด
ผมก็มีผู้สาว
ไปหมองอื่นแนวมาแต่หมองกู
แกนกันใจตะคิว
ยันไป
ยังไงก็
ครับ ก็ ช่วงฝึกเสียดให้ไหมเบิ่งเสียดเบิ่งไหมครับ อันนี้ก็สองคลิปก่อนสิมีคลิป3ครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ